ถามว่า ทำไมผู้หญิงถึงไม่แต่งตัวโป๊เพราะอะไร อย่างที่หน้าใส่สั้นหน่อยแล้วควงกับแฟนเนี่ย อย่างที่เราเห็นตาม ทั่วๆไป ผู้ชายเราจะเห็นว่าผู้ชายเขามีแบบ คือจะเห็นความรู้สึกของผู้ชายกับต่อผู้หญิงเนี่ย ซึ่งผู้ชายเขาอายตรงนี้ใช่ไหม ถามว่าทำไมถึงรู้สึก เพราะว่าอยู่ใต้อำนาจของเขาใช่ไหม คือมีความต้องการ มีความอยากที่เขาเรียกว่า ผู้หญิงเขาชอบอ้างว่า ที่ไม่ไปก็เพราะว่าอยากได้เขาอะไรเงี้ย ทำไปทำมาก็คือถ้าทำไม่ถูกใจผู้หญิงอื่นก็ไม่ถูกใจเหมือนกันเนี่ย คือแบบ มีมีข้อขัดแย้งใช่ไหม แล้วผู้ชายทุกคนก็คือต้องอยากได้ แล้วผู้หญิงไม่อยากได้ หมายถึงว่าการแต่งงานครั้งเนี้ย ก็คือรักเขาครั้งเดียวก็บอกไป คือไม่กล้าแต่งตัวในระดับที่ขาสั้นแค่ ในควงกับแฟน แต่ว่าเวลาส่วนตัวทำหมายความว่าผู้ชายอยู่ภายใต้อำนาจ อยู่ภายใต้การกดขี่ของเขา อยู่แล้วจะจะให้คนอื่นเห็นก็ได้ ก็จะได้รู้ไปว่า เป็นแบบนี้ใช่ไหม ไม่คือแบบ ใช่ไหมเขาถึงบอกว่าแต่งงานไง ตั้งแต่วันแต่งงานเลยตกอยู่ภายใต้ขอบเขตของผู้หญิงเลย ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหนก็ตามเนี่ยความจริงมันก็คือการวัดกันที่ความสามารถนั่นแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่ามันซ้อน layer เยอะเนื่องจาก เขาสร้างเรื่องไว้ให้มันแบบวุ่นวายไปหมดวุ่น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  คือว่าถ้าดูที่ความสามารถก็ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิง หมายความว่างานนี้เขาได้ที่หนึ่งเนี่ยเพราะตัวไม่มีสิทธิ์ใช่ป่ะ <laughs> ใช่ไหม เออ พอเขาแต่งวับวับแวมแวมปุ๊บ กลายเป็นว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์หรือว่าแต่งในโทนอื่นคือแข่งขันที่งานอื่นในงานนี้ไม่แข่งเนี่ย เขาก็เลยชนะเลิศไปเลย <laughs> ผู้หญิงก็ชอบเล่นอย่างเงี้ย กับลูกก็เล่นกับใครก็เล่นหมดอะ ขอแค่แบบ เวทีนี้คือเคยเคยดูหนังตลกไหมพูดเป็นเรื่องตลกอะแต่ความจริงอะ เอาเอาเรื่องซีเรียสมาเล่นมาพูดเรื่องตลกอะเรื่องคอขาดบาดตาย เพราะอะไร คือประโยคพวกนี้มันใช้ในวงการชีวิตที่รุนแรงมากไง เออแต่ว่าเขาแบบถูกตัดตัดบทมาเฉพาะคำพูดของผู้หญิงว่าสวยไหมใช่ไหม กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าในสถานการณ์นั้นผู้หญิงคนนั้นเขาสวยเพราะอะไรมันต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่ธรรมชาติของมันอะลงตัวเข้าใจไหม ทุกอย่างมันลงตัวในธรรมชาติของเรื่องราวไงแต่ว่าไม่เห็นฝ่ายที่ อยู่ด้วยเห็นแต่ฝ่ายเดียว กลายเป็นว่าเออมันสวยก็เอามาใช้ ใช่ไหมทำให้คนอะ ถอยไม่กล้าใช้พวกคำนี้ คือใช้ผิดใช้ผิดธรรมชาติคือฝืนธรรมชาติพอฝืนไปฝืนมา เข้าใจว่าฝืนธรรมชาติป่ะหน้ามันก็จะเครียดงั้นความเครียดหรือคือความร้อนคือความมึนเนี่ยมันเกิดจากการฝืนธรรมชาติใช่ป่ะ ดังนั้นถ้ายอมแพ้เขาก็บอกไปว่ายอมแพ้เขาถ้าหลงเขาก็บอกว่าหลงเขา ถ้าอยู่ใต้แม่เขาบอกว่าอยู่ใต้แม่เขา ใช่ไหมอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยพยายามทำตัวแข็งแกร่งให้มันเหมือนกับสุภาพบุรุษทั่วไปเนี่ยถามว่าตัวอย่ามาอิงสุภาพบุรุษเลยมันผิดธรรมชาติ สุภาพบุรุษเขาบอกว่า เขาไม่เอาก็ได้เขาอดอดได้ไม่เห็นต้องคิดมากใช่ไหมแต่ตัวอดไม่ได้ที่พูดถึงศาสนาใช่ไหม เพราะว่าตัวเห็นผู้หญิงใส่สั้นใส่นมลงมาอย่างเงี้ย ตัวแทบเวลาเขายืนมองตัวกับผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย คือคือรุนแรงมากคือแบบใช่ไหม ดูทุเรศดูหยาบคายทั้งนั้นมันก็บางทีเมียมันอะมันยังดูหยาบคายเลย <laughs> ใช่ไหมผู้หญิงเขาก็เลยแต่งตัวตั้งแต่หัวจดตะตุ่มถึงหัวแม่ตีนเลย เวลาอยู่ในสังคมแต่เวลาอยู่ในบ้านโป๊มาโป๊คือชุดนอนไม่ได้นอนกับเขาแหละ แล้วตกอยู่ในอำนาจเขาตกอยู่ในอำนาจเขาก็คือ เหมือนอับดุลเอ้ยอะอยากทำอะไรทำสั่งอะไรสั่งอะไรเงี้ยเอามาพูดตลกอะแต่ว่าของที่เอามาพูดตลกทั้งหลายเนี่ยเอาจริงหมดอะพูดตลกเพื่อให้อะไรเพื่อให้ลืมงั้นหนังตลกเนี่ยหรือตลกที่เอาไปใช้ในสังคมแล้วเอาคำพูดฝั่งเดียวมาเขาไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเวลาพูดแล้วมันเกิดผลกระทบอีกฝั่งหนึ่งหรือว่ามันมีความรุนแรงของอีกฝั่งหนึ่งมาเขาถึงต้องพูดจาลักษณะนี้เข้าใจป่ะเพื่อควบคุมสถานการณ์เนี่ยค่ะ คือมีความปรารถนาดีไม่ใช่ว่า คือคำพูดที่มันงดงามอะมันคือความมีปรารถนาดีแต่มันอยู่ในสถานการณ์ที่รุนแรงมากอย่างเช่นไอ้คลั่งเนี่ย แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกไปคุยกับเขาเนี่ยคือปรารถนาดีกับเขามาก ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ไม่มีใครคุยกับไอ้คลั่งแล้ว <laughs> ใช่ไหมก็คือผู้ชายที่แบบบ้าดีเดือดเนี่ย ใช่ไหมไม่มีแล้วอย่างพระเจ้าก็ไม่คุยกับมันหรอกกลัวปิดประตูปิดอะไรหับหนีหมดใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าประโยชน์ที่ใช้คุยกับเราไปใช้ในหนังตลกซึ่งคนพูดสวยมากความก็สวยมากเพราะอะไร เพราะว่าเป็นความความหวังดีแล้วมันมีความหมายว่าถ้าไม่เธอถ้าไม่ไม่มีคนไปพูดอย่างนั้นหรือไปคุยหรือให้ความคิดเห็นอย่างนั้นปลายทางของมันเป็นยังไงเนี่ยใช่ไหมมันคือมันคือเรื่องง่ายๆที่มันควรจะเกิดก่อนเรื่องยากๆใช่ไหม ถามว่าทำไมกระเทย ต้องแต่งตัวโอ้กระเทยแต่งอย่างผู้ชายเขาพยายามเป็นผู้ชายนั่นแหละถามว่า มันก็คือเหมือนงานแข่งขันแต่งตัว คือต้องแต่งโทนเดียวเขาต้องเข้าแข่งขันในรอบเดียวเขาต้องเข้าในรุ่นเดียวเขาเข้าใจปะ คือรุ่นน่ะเทียบรุ่นเลยอะเขาต้องมีเขาแก้โดยที่เขาไปใส่กันเองแล้วเขาต้องทำให้ดีกว่าต้องออกแบบให้เยอะกว่าต้องทำให้โค้งเว้ามากกว่าไม่ใช่ว่าแต่งแล้วดูห้าวใช่ไหม ผู้ชายเขาพยายามแต่งเป็นหญิงแต่ให้ดูห้าวๆใช่ไหม คือต้องให้เซ็กซี่มากกว่าผู้หญิง มีความยั่วยวนมากกว่าเขาเพราะเขาใช้ยั่วยวนใช่ไหม เพราะว่าถ้าทำไม่ได้ก็แปลกแล้วในเมื่อมันเป็นเรื่องของเสื้อผ้าและการแสดงออกใช่ไหม ก็คือต้องอยู่เขาต้องฝึกฝนตรงนี้มาไม่ใช่ว่าฝึกฝนกันเองเพราะว่าเขาไม่ฝึกฝนกับผู้หญิงใช่ไหมเพราะว่าเป็นการ ใช่ไหมหรือไม่ก็คือต้องฝึกในเรื่องศาสนาว่า ทำเป็นไม่อยากได้มันไปเลยหักดิบเขาเรียกว่าหักดิบเหมือนติดยาคือแบบไม่จำเป็น เพราะว่าเงินมันสำคัญกว่าเขาต้องมาง้อเราเนี่ยใช่ไหม ศักดิ์ศรีสังคมสำคัญกว่าเนี่ย ใช่ไหมก็คือทำเป็นไม่เอาไปสักสี่ห้ารอบให้สวยหยาดฟ้าไม่ทิ้งก็ไม่เอาเพราะแต่งไปก็แก่ชราอยู่ดี คือเราเนี่ยแก่ชราใช่ไหม มีแต่ปัญหาวุ่นวายไปหมด พอควงกับเมียเงี้ยก็ต้องให้เมียแต่งมิดชิดไม่งั้นนะคนจะประณามตัวเองเนี่ย ถามว่าเมียแต่งโป๊ได้ คนก็ไม่ประณามเพราะอะไร ก็บางคนเขาก็คือใช้วิธีเข้าไปแข่งขัน ก็คืออย่างเห็นไหมพวกหนังหนังวายอ่ะดูบางคนเขาก็ให้ดูแล้วแบบเฉยๆบางทีก็ให้ดูให้เกียรติเขาไปเลยเพราะว่าอย่ามายุ่งกับเขา ไม่ต้องมาวิจารณ์เขาไม่ต้องเข้ายุ่งเรื่องราวของเขา นะ คือเขาพยายามบอกว่าแต่ว่าเขาแต่งเป็นชายกับชายใช่ไหม คือเขาต้อง เขาต้องแต่งให้หนักกว่าผู้หญิงแล้วต้องคือมันมันคือการแข่งขันอ่ะผู้หญิงเขาชอบแข่งขัน และเขาชอบแข่งในเวทีที่คนอื่นแข่งไม่ได้ หรือไม่ถ้าเขาแข่งในเวทีที่เธอก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับเขาเพราะว่ามันไม่ได้อยากอะไรหรอกมันเป็นการสั่งสั่งให้ทำอีกไม่ได้ต้องสั่งให้ผู้หญิงต้องการ X พอทำอย่างนี้ปุ๊บเขาสั่งได้เพราะถือว่าเขาชนะเขาได้ที่หนึ่งเขาก็สั่งให้เธอต้องการเขาแล้วก็มั่วซั่วไปว่างงๆสั่งไปทำอะไรก็ทำสั่งให้ไปฆ่าคนไปเลยไม่งั้นมันจะมานั่งด่าเมียน้อยด่าชาวบ้านทำไม สั่งได้หมดแต่ว่าเขากับเขาใจว่าคำสั่งนี้เกิดจากการมีสัมพันธ์ X ใช่ป่ะ เกิดจากการแข่งขัน เป็นลูกก็สั่งได้ ขอแค่ว่ามีเวทีของคุณแม่ที่ลูกเข้ามาแข่งขันไม่ได้ ดังนั้นเด็กอ่ะเขาต้องฝึกตัวเองกันซึ่งถ้าเด็กไม่มีเพื่อนเนี่ยจะหนักมาก นะและคุณแม่มีเวทีของตัวเอง ที่บอกว่าเธอสอบได้ที่หนึ่งเหรอใช่แล้วมีคนเข้าแข่งขันกี่คนล่ะคนเดียวตลกไหม ประมาณนี้